เอาละครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน ไม่ได้สอนหรอกครับ ก็มาจะมารีวิวเก็บเศรษฐีนะครับ ของผมก็ไม่โหดมากนะครับ เพชรก็ไม่เยอะครับ ก็เหลือมี10กว่าอันเนี่ยแหละครับ แต่เงินก็900,000ครับ แล้วก็ไม่พอนะครับของ ถ้าใครอะไรก็โปรดติดตามผมด้วยนะครับ เนี่ยครับ มันก็มีแค่ เพชรเดียว 11 เพชรนะครับ ก็มี 11 เพชร เงินก็900,000อะไรก็ไม่โหดมากหรอกครับ เนี่ยครับ ตัวละครครับ มาดูตัวละครครับ นะครับ ตัวละครก็ไม่โหดมากเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ตัวละครครับ มาดูจี้ครับ มาดูด้านจี้ครับ จี้ก็ไม่โหดมากครับ มี A S บวก น้อยๆเองครับ ถ้าใครไม่ชอบก็เม้นด้านล่างนะครับ ต้องทำยังไงครับ นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวห้อง 10 มาเบิลนะครับ แข่งเดี่ยว 4 คนนะครับ เอาละครับ ครับกำลังเข้าครับ รอนิดนึงนะครับ นะครับ แล้วก็จะมาทำการซื้อแล้วก็กดไปเลยครับ ลูกเต๋าผมก็ไม่หดเลยครับ ก็แค่ลูกเต๋านี้เองครับ เพชรผมมันหายไปไหนหมดครับ ผมเอาไปซื้อของอะไรมากมายครับ นะครับอันดับแรกเราไม่เอาเกาะก็ ถ้าเราไม่เอาตรงนี้ ถ้าเราไม่เอาตรงนี้ ก็ตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่10กับ12นะครับ โอ้โห เปิดมาได้ double 8ครับ ให้ไปก่อนนะครับ ครับ ลงมาเกาะครับ มันไม่สวยเลยครับ แพ้แล้วครับ แพ้แล้ว นั่นไงครับ ผมบอกแล้วว่าแพ้แล้วครับ ครับ ลงมาดูกับเราครับ เฮ้ย ทำไม double ดีจังวะไอ้สัส นั่นเองครับ นั่นเองครับ มีคนมาตกกับเราแล้วครับ มีคนมาตกกับเราแล้วครับ ก็เอาจริงๆ ผมก็จะมาทำคลิปนี้ เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ก็ฝาก Subscribe และติดตามด้วยนะครับ ถ้า คนดูเยอะพอ ผมก็จะทำคลิปหน้าครับ ผมได้แพ้ผมชนะผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะผมก็ เพิ่งมาออกครับ ผมไม่ได้ออกมาเป็น 2-3 ปีแล้วครับ ผมเพิ่งมาใหม่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ และ Subscribe ครับ อันนี้มีอะไรบ้างครับ ก็เขาก็ซื้อเมืองเยอะนะครับ เรายังไม่ได้ซื้อเมืองเลยครับ นะครับ มา double กันครับ มา double ครับ นะครับ double ครับนี่ครับ ออกแล้วครับหมวกเราครับ 5 5จริงๆครับ นี่ครับเราก็จะมาตรงนี้ก่อนครับ โอ้โหไม่ขึ้นครับ ถ้าเจ้านี่ขึ้น ถ้าเจ้านี่ขึ้น โอเคเลยครับถ้าเจ้านี่ขึ้น แต่มันไม่ขึ้นครับ สงสัยเจ้านี่จะเล่นเกาะครับเล่นเกาะจริงๆครับ ต้องไปกันเกาะแล้วครับ double 12ทำไมพวกนี้ชอบ double ครับผมก็ไม่รู้นะครับ เอาละครับ มันจะมีอะไรมากกว่านี้ไหมครับเนี่ย โอ้ทางนี้ ทำกันหนักแล้วครับ เรายังไม่มีโอกาสกับเขานะครับแล้วก็อยู่ที่3นะครับ คลองที่3นะครับคลองที่3ไปก่อนครับ อ้าว มันมาขึ้นทางเขาแล้วครับงานนี้ครับ ต้องเอาเจ้านี่ล้มละลายก่อนนะครับพวกนี้ต้องเอาพวกนี้ล้มละลายก่อนนะครับ ไปแล้วครับ ทีเขาครับยังไม่ถึงทีเราครับ double 2ครับ10 10ก็ยังดีครับ มีเท่า ใช้การป้องกันมาก่อนนะครับ นะครับเราต้องมีแรงมาร์ก่อนนะครับก่อนเราจะทำอะไรครับ นี่ครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ ถ้าเราได้3โอเคครับได้3นี่โอเคเลยนะครับ แต่ไม่มีใครไปปิดเกาะครับมันมีแต่คนเล่นอย่างเงี้ยครับมันไม่มีใครไปปิดเกาะเลยครับ เพราะว่าเจ้านี่ชนะเกาะแน่ครับ เนี่ยครับ ทำอะไรของเขาผมก็ไม่รู้ครับ ขอที่ครับ3ครับ ออกครับเรียบร้อยครับ โอเคแล้วครับเปิดวาล์วน้ำครับ มาตรงนี้ครับมันโอเคแล้วครับ โอเคครับ ขังครับ นั่นไงครับขังจริงๆครับโอ้โห ต้องขอบคุณแล้วครับงานนี้ครับ เจอผมก็ทักนะครับชื่อผมชื่อมะขามจี๊ดนะครับเจอแล้วทักครับนี่คือ ID ผมนะครับเพิ่มมาเยอะๆเลยนะครับผมพร้อมครับ มาลงเกาะ มาลง เปิดวาล์วน้ำพอดีครับเราก็ได้มา นี่นะครับ ที่เขาว่าฉลาดได้เปรียบครับ ล้มละลายไปคนหนึ่งแล้วนะครับ ก็มาหานี้ครับ นี่ครับ โอเคเลยครับถ้าลงตรงนี้ครับ มันก็ลงตรงนี้ครับมันก็ลงตรงนี้ครับ double 12ครับโอ้ดูดครับแต่ไม่ถึงผมครับไม่ดูดครับไม่ขึ้นครับ ขอโทษด้วยนะไม่ขึ้นจ้า นั่นไงครับผมว่าแล้วครับมันต้อง เพราะว่าเปิดมานี่แน่ครับที่แน่มานั่นไงครับเปิดจริงๆครับ เปิดตามที่ผมบอกด้วยนะครับ ตรงนี้ ตรง double 2นะครับ นั่นครับขึ้นจริงๆครับ นั่นมันก็หยุดนะครับ นี่ครับดูขึ้นมาพอดีครับ เด้งเด้ง นั่นครับไฟไม่ขึ้นครับ แปดได้ครับ เรามีโอกาสแล้วนะครับ ถ้างานนี้มันจะชนะไปแล้วนะครับถ้าไฟขึ้นโอ โอเคครับ โอ้โห มันดูดเราไปครับ ผมว่าครับ มันต้องดูดครับ เสียดายจังครับ มันดูดเอาเงินเราไปหมดเลยนะครับ เราก็ไปหมดอีกแล้วนะครับ ไปหมดที่เจ้านี่เลยครับ มันขังเราไว้ครับ จะเป็นทีเราเอาคืนนะครับ เอาครับ จะยิงจะเป็นยังไงครับ จะดูครับ โอ้โห จะเล่นเกาะครับ เจ้านี่จะเล่นเกาะครับ มาครับ 5พอดีครับ ไม่ขึ้นครับ โอ้โห ทำไมไม่ขึ้นครับที่นี่ครับ ไม่ขึ้นเลยครับ โอกาสบวกของเราครับ ปัดเรามาครับ ปัดเรามานี่แน่นอนครับผมว่าครับ ผมว่าแล้วไงครับ ปัดมานี่แน่นอนครับ สงสัยจะแพ้ครับ ไม่แพ้ครับ กู้กันไปก่อนครับ อย่างนี้ต้องกู้เงินนะครับ จะเอาอะไรมาเสี่ยงครับ ขายครับ เลือดจะล้มครับ ข้างล่างครับ ว่าขายเมืองนี้กับเมืองนี้ครับ ขายเมืองนี้ครับ โอเคครับ แพ้ครับ ขอล้มครับ คลิปนี้ก็แพ้นะครับ ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับ เพิ่งจะมาทำครับ ขอกด Subscribe กดอะไรไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็หาว่าผมมีแต่ชนะ มีแต่เอาคลิปชนะลงอย่างนั้นอย่างนี้ครับ ผมก็ แสดงครับว่าผมแพ้นะครับ นัดแรกครับ ผมก็ขออภัยด้วยที่ผมแพ้ครับ ผมก็จะ ไปต่อไปนะครับ เราก็จะมารีวิวอื่นๆนะครับ วันนี้เพชรผมไม่มีครับครับ วันหน้าผมขอใหม่ครับ แก้ตัวครับ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ